ดูดิเมื่อคืน เราอะ อยู่ดีก็ตัดสลบไปเลยยังไม่ได้ตัดต่อวิดีโอลง YouTube เลยด้วย แล้ววันนี้ก็ เพิ่งถ่ายเนี่ยคลิปแรกเดี๋ยวจะไปไหว้ศาล เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเช้านี้แหละจะตัดวิดีโอลง ร่างกายผิดปกติเรารู้สึกได้ ฉี่แตกด้วยเมื่อคืนนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่นะ มาถึงที่แล้วค่ะ
สี่สองแล้วจ้า
ไหว้ศาลตอนนี้ อยู่ค่ะที่แรกศาลพระภูมิ กับศาลตายาย เดี๋ยวลงไปข้างล่างเดี๋ยวว่ากัน ที่สองค่ะ
แต่ละอย่างเลยนะมึงเดินไปก่อนเลย ตั้งแต่เต้าเมื่อกี้แล้ว
พระวิษณุกับ พระพิฆเนศค่ะสถานที่ที่สอง มอนเราน่าอยู่ไหม <laughs> มีแต่ป่าเย็นสบาย ว่ากัน เธอ เราส่องกระจกทุกวันเรารู้สึกเลยว่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นทุกวันเลยเราไม่ชอบใจเลยอะ
เราอะแต่เขายังไม่มา
ยังมาไม่ถึง หน้าห้อง ทำน้ำปลาข้างนอกบ้านแล้ว อันนี้ก็ทำความสะอาด บ้าน มันถูแล้วล่ะแต่ว่า พอตอนเย็นมันก็ลูบๆหน่อย มันจะมีฝุ่นเพราะมันเป็นป่าเนาะมันจะมี ลมพัดมาปีกมาลงแมลงก็ต้องลูบไม่งั้นมันจะ เยอะหนา เดี๋ยวขึ้นข้างบนก็ไปลูบข้างบนอีกทีนึง มันก็จะปิ้วลงมาข้างล่างอีก เนี่ยแล้วน้ำมูกก็ไหลพออากาศเย็นนะน้ำมูกก็จะฟึบฟึบฟึบ เดี๋ยวทำก่อนนะก่อนนะ นอนละ เออยังไม่ได้ทำมาเช็ดหน้าอย่างเดียวเดี๋ยวทำมาก็นอนละ วันดี